ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับการเปิดกล่องนะครับ ลุ้นนะว่ารอบนี้เรา จะได้ชิ้นส่วนในการอัพปืนไหมเราคงยึดมั่นว่าเราจะเป็นสายฟรีต่อไปนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยมีตังค์นะ <laughs> อ่ะวันนี้เราเริ่มต้นด้วย มีพรีเมียมสิบเอ็ดกล่องนะครับ supply ยี่สิบเจ็ดแล้วก็คลาสสิกสี่สิบห้านะ รอบที่แล้วจะรู้สึกว่าจะมี คลาสสิกสี่สิบสี่ป่ะที่แบบไม่ค่อยได้อะไรเลยเปิดแต่คลาสสิกอย่างเดียวกับกับพรีเมียมอ่ะ จะรอบนี้เรามาดูเราจะได้หรือเปล่านะ นะเราจะเป็นแบบ สายอัพปืนที่แบบว่าไม่ต้องเติมเงินนะลองดูเผื่อจะได้เห็นช่องอื่นเขาเขาเปิดกันก็ได้อยู่นะ เปิดเขาเปิดได้สองกระบอกอ่ะผมดูอยู่ช่องเนี่ย สองร้อยกล่องอ่ะ คลาสสิกอ่ะโอ้โหเขาออกเอฟโฟนต้องไปแข่งสองกระบอกอ่ะได้ไปหกชิ้นส่วนอ่ะอัปเกรดอ่ะปืนอ่ะโหแบบโคตรดวงดีเลยอ่ะ อยากจะกัดฟันเก็บให้ได้อย่างเขาบ้างนะสองร้อยกล่องเนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้จริงใจแตกทุกทีเลยนะ นะเดี๋ยวเรามาดูเผื่อว่าดวงจะเข้าข้างเรานะครับวันนี้ ไปครับเพื่อนๆ สิบกล่องแรก เปิดประเด็นด้วย supply กันเลย กล่องฟรี supply เผื่อลุ้นของแดงเผื่อของแดงแบบว่า ของแดงถาวรจะออกนะอืม เปิดมาก็ หน้ากาก อะไรวะเนี่ย โอ้โห หน้ากากบัมบี้สามแบบไม่ถาวรด้วยนะ ไปสิบกล่องต่อไป ดูดิ จะมาไหมมาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะปืนปืนแบบไม่ถาวรนะหน้ากาก มาหน่อยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไปอีกรอบ จะไป <laughs> เอาค้าง ทำไมมันชอบค้างวะเออคนอื่นเป็นไหมเวลาเปิดเปิดกล่องแล้วมันชอบค้างอ่ะเดี๋ยวนะผมขอขอรีแป๊บนึง กลับมาแล้วครับเพื่อนๆเออผมเปิดกล่องทีไรมันค้างตลอดเลยอะหรือมันเป็นที่มือถือผมวะ ปะ กล่องนี้ โอ้โห ชิ้นส่วนเนี่ยค้างอีกแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอขอรีอีกตาหนึ่ง มาค้างรอบสอง ไปลุย ขอของดีที่ไหนนะ ขอหน่อยขอหน่อย เศษเหรียญ ไปอีกลูกอีกลูกนึง ไป ขอหน่อย โอ้เศษเหรียญ อะไรวะเนี่ย อีกทีดิ อีกทีดิ ขอของดีนะ โอ้รองเท้าเอ้ยไม่ให้กางเกง หมดแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ยไม่ได้เลยเลย บ้าเอ้ย โคตรแย่เลยเพื่อนๆ ได้ skin ปืนเลยวะเนี่ยโหสิบสี่วัน บ้าบอคอแตก แล้วหน้ากาก หน้ากากที่แบบไม่ใช่ถาวรด้วยโอ้ยสะพาย โคตรแย่เลยครับทุกคน ไปไปลุยเดี๋ยวเราไปพรีเมียมเลยแล้วกันต่อเลย ไปพรีเมียมพรีเมียมกล่องแรกโอ้โห กางเกงอะไรวะเนี่ยสามกูมีแล้วดีกว่าไอ้บ้าเอ้ย ลูกที่สอง เอาหน่อยนะโอ้เศษเหรียญ ลูกที่สาม โอ้เศษเหรียญ ไปต่อเนื่องลูกที่สี่ ออกอะไร รองเท้ามีแล้วคู่เนี้ย ไปลูกที่สี่ลุยลุยขอหน่อยนะโอ้ยสีสเปรย์ ค้าง จบด้วยค้างเดี๋ยวขอรีเกมแป๊บนึงนะครับทุกคน ไปลุย ห้ากล่องสุดท้าย มา กางกางเกงเกลือๆ ไปอีกลูก โอ้ยหมวกถาวรแต่ว่าโอ้ยหมวกอะไรวะเนี่ย Winter Queen แต่ไอดีผมมันเหมือนแบบเหมือน bug อะจริงๆผมสังเกตหลายรอบแล้วเวลาเปิดทีไรมันชอบได้ของแบบตัวผู้หญิงอะแต่ผมไม่เล่นตัวผู้หญิงไงเล่นตัวผู้ชายไง เศษเหรียญ กล่องสุดท้ายการันตี จะได้อะไรอะมาดูดิ ปีเบี้ยของของดีๆหน่อยจะกินปืนก็ได้ชุดก็ได้ ได้เลยวะ โอ้โหไอ้บวกกวาง อะไรวะเนี่ยไม่ของผู้หญิงทั้งนั้นเลยนี่หว่า บ้าเอ้ย โอ้โห ค้างจบด้วยค้าง อะไรวะเนี่ย มา ช่างมันค้างก็ค้างไปมาถึงเวลาของจริงเดี๋ยว อ๋อเสื้อ สิ่งที่เราตามหานะครับชิ้นส่วนอัปเกรดปืน อะไรวะ เอาหน่อยนะ ขอสักกระบอกนะขอสักบอกขอสักบอก อืม สักบอกนะ สี่สิบห้ากล่องมันต้องออกของดีบ้างแล้วโอ้ชิ้นส่วน โอ้ย อาร์ พี อัพรัวๆ เอาหน่อยนะ มาเถอะ โอ้ยสี่สิบเอ็ดกล่องสุดท้าย จะได้เลยไหม ไป ลุย โอ้ชิ้นส่วน อีบ้าเอ้ย ออก ออกปืน ปืน หมวก โอ้ยหมวกผู้หญิงอีกแล้ว ไอ้ดีกูบักมาวันนี้ทำไมมันชอบออกแต่ของผู้หญิงวะ โอ้โห เล่นคาโร่แต่ได้หมวกผู้หญิง กระเป๋าหน้ากากนก นกอะไรวะเนี่ยอินซี โอ้โห ออกบอกออกชุดได้ไหมชุด skin ปืนไม่ต้อง เอ็ม โฟร์ ก็ได้ปืนอื่นๆก็ได้ แต่ที่ของดีๆกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยได้ปะช่วยออกอย่างอื่นได้ไหมนอกจากหมวกอะหมวกผู้หญิงเนี่ย ไอ้ดีกู bug ปะเนี่ย เอ็ม โฟร์ ชิ้นส่วน อีกแล้วไปลุย ความพยายามที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับทุกคน ชุดชุดที่กูมีแล้ว <laughs> เมื่อกี้กูบอกอยากได้ชุดแต่มึงเอาชุดที่กูมีแล้วมาทำไมวะ โอ้ จี เอ็ม ใจดีเลยนะ ขอหน่อยเถอะขอให้แบบอือหือซาเป สามสิบสี่กล่อง ไปยาวๆทีละกล่อง โอ้ยกางเกง อ่ะพี่อัพอีกแล้วโอ้ย หรือว่าเราต้องลองแบบถอดชุดถอดเสื้อผงเสื้อผ้าเหมือนเหมือนครั้งที่แล้ววะ นะ ไป อีกหน่อยนะ อืมชิ้นส่วน เยี่ยมไปเลย ไปอีกดอก ดอกหน่อย ดอกหน่อยโอ้ชิ้นส่วน ไอ้บ้าเอ้ย มามามา ถ้าไปอะไรมาแต่อะไรของเกลือๆวะเฮ้ยของมีตั้งเยอะตั้งแยะมึง ช่วยออกแบบของดีได้ไหมหมวกก็ได้เนี่ยหมวกระเบิดล่ม skin ปืนพกก็ได้อะ ออกหน่อยได้ไหม ชุดเชิ้ตเนี่ยเยอะแยะ แม่งออกแต่อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย skin แบบปืนปืนกระบอกนี้ก็ได้อะ อะไรก็ได้ที่กูแบบจะไม่มีอะมันต้อง เอ็ม โฟร์ ก็ได้แต่คือแบบให้มันแบบอุ่นใจหน่อยได้ไหมแบบให้แบบเออที่กูเก็บมาแบบ หลายวันเนี่ย โอ้ชิ้นส่วน อะไรของคุณครับเนี่ย เอาหน่อยอ๋อกางเกงกางเกงบอท ไอ้บ้า เอาละเหลือสิบกล่องสุดท้ายแล้วทุกคน มาลุ้นกันโอ้ยหน้ากากที่ซ้ำ เก้า กล่องที่เก้า ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ของดี แปด เขาดาวพร้อมกันโอ้โหเกลือ สงสัยเราคงจะไม่ได้โอ้โหรองเท้าที่มันซ้ำๆมันมาทำไมวะเนี่ย อ่ะต่อ ต่อไป ความหวังยังคงโอ้โหความหวังยังคงรออยู่ห้ากล่องสุดท้ายห้ากล่องสุดท้าย มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย โหลุ้นจนแบบตัวโก่งแล้วเนี่ย โอ้ เศษเหรียญ สี่ สี่กล่องที่สี่ ไป สเปรย์ อ่ะพี่อัพกระจาย สาม สามกล่องที่สาม ยังไงโอ้โหเสื้อเกลือๆสองกล่องสุดท้าย ผมไม่ได้แล้วจบแล้ว ต่อไปคงต้องเก็บแบบเก็บร้อยกล่องเก็บร้อยกล่องตามที่เคยพูดไว้อะ โอ้ชุดตามมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไปไม่ต้องหวังละ คงไม่มีปาฏิหาริย์แล้วรอบเนี้ย นั่นไง นั่นไงโอ้หน้ากากซ้ำๆไอ้บ้าเอ้ย
ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับทุกคน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย วันนี้ดวงไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ เฮ้ยเซ็ง